นี่คุณทำนูน ผู้ร่ำรวยที่เคย ให้เงินผมยืมใช่ไหมครับเนี่ย
ไอ้ทิวา
โอ้โห ยังอุตส่าห์จำคนจนๆอย่างผมได้อีกแล้วครับมึง แต่ก่อนมึงดูมีสง่าราศีมึงดูเป็นคนรวยที่ใครมาต้องยกมือไหว้ปลกปลกไอ้สัตว์แล้วดูมึงตอนนี้มึงไปฟัดกับหมาที่ไหนมา
อ๋อ นี่ฟัดกับหมาอย่างมึงนี่แหละ เฮ้ย ไอ้ห่าเล่ากู
อ้าวมึงทำมึงเองนะ
มึง
หรือว่าที่มึงเป็นแบบเนี้ยก็เพราะเวรกรรมที่มึงเคยทำกับกูมึงจำได้ไหม มึงส่งคนไปกระทืบกูต่อหน้าลูกกู ไอ้สัตว์ไอ้ ไอ้สัตว์ไอ้ไอ้เหี้ย
มึงทำตัวเป็นเศรษฐีไอ้ดีเหรอคนเงินกู้ให้คนจนๆอย่างกูแล้วมึงก็ขูดรีดขูดเนื้อ คิดดอกเบี้ยกูแพงๆพอกูไม่มีจ่ายมึงก็ส่งคนไปกระทืบกูไอ้เหี้ยไอ้